せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่105คนผู้นี้หน้าไม่อาย ต่ำช้าไม่มีใครสู้จริงๆ ช่างไม่รู้จักคิด ตอนนั้นพวกเขาตระกูลเซินทำเรื่องเลวทรามอะไรไว้กับพวกเราตระกูลไปบ้าง ตอนนี้คุณหนูของเราได้รับความชื่นชมจากไทฮองไทเฮากับฮ่องเต้ตระกูลเซินก็ปรี่เข้ามาเสนอหน้าหมายฉวยโอกาสเอาเปรียบ ฮึช่างสำคัญตนผิดนัก ข้าไม่เอาไม้กวาดไล่พวกเจ้าออกจากบ้านก็บุญโขแล้ว ถูกต้อง จูเหลียนนึกไม่ถึงเช่นกันว่าตระกูลเซินจะมาสู่ขอคุณหนูที่จวนตระกูลไปอีกหนังหน้าต้องหนาระดับใดถึงทำเรื่องไร้ศักดิ์ศรีเช่นนี้ได้ไปลั่วเจิงเห็นสาวใช้สองคนที่นิสัยใจคอเหมือนกันได้มาสุมหัวซุบซิบนินทากันอีกครั้งขณะเดียวกับที่รู้สึกขบขันก็อดยิ้มเหยาะในใจมิได้ดูท่าตราบใดที่ยังไม่บรรลุเป้าหมายเซินกูเฉินคงไม่ยอมเลิกรานึกว่าเพียงให้บิดาออกหน้าก็จะจัดการเรื่องนี้ได้ให้นางแต่งไปเป็นภรรยาเขาแต่โดยดีหรือฮึฝันกลางวันละเมอเพ้อพกชัดๆขณะที่หมิงเย่กับจูเหลียนสาวใช้ทั้งสองยังเดือดดาลไม่หยุดเซินเทียนเวยที่โทสะสุมเต็มอกก็กลับถึงจวนกัวกงอย่างขุ่นมัวพร้อมความเจ็บใจเปี่ยมล้นได้ทราบว่าบุตรชายพ่ายแพ้กลับมาจากตระกูลไปฮูหยินผู้เฒ่าเซินที่กลัวเพียงใต้ล่าไม่วุ่นวายพลันแผ่เสียงด่ากราด พวกมันคนตระกูลไปช่างไม่รู้จักมองความหวังดีของผู้อื่นพวกเราตระกูลเซินยอมแต่งไปลั่วเจิ้งนางชั้นต่ำนั่นเข้าบ้านก็นับเป็นบุญวาสนาที่พวกมันทำมาในชาติก่อนแต่มันยังกล้าเอ่ยปากปฏิเสธไม่รู้จักตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองเสียบ้างว่าดีแค่ไหนกัน อาศัยว่ามีไทฮองไทเฮากับฮ่องเต้คอยหนุนหลังก็ถือว่าตนสำคัญเสียเต็มประดาพวกมันตระกูลไปเห็นพวกเราตระกูลเซินเป็นอึสุนัขไว้คอยเหยียบย่ำหรือไร ท่านแม่ ท่านหยุดก่อนเถิด หากตอนนั้นท่านมิได้เต้นเร่าเร่าไปถอนหมั้นตระกูลไป วันนี้ลูกชายของท่านก็ไม่ต้องเจ็บใจเช่นนี้ โหหยินผู้เฒ่าเสินโมโหจนหน้าซีดกล่าวว่า นี่เจ้ากำลังโทษข้าหรือ เซินเพียนเวยปากไม่ตอบคำถาม ในใจกลับโมโหมารดาของตนเจียนตาย ต่างเป็นฮูหยินเก้ามิ่งขั้นหนึ่งเช่นเดียวกัน ฮูหยินผู้เฒ่าไปกลับฉลาดหลักแหลม เล่นงานคนจนไม่เหลือเศษซากได้เสมอ หันมาดูฮูหยินผู้เฒ่าของบ้านตน ดีแต่กดขี่เผด็จการ หยาบคายไร้เหตุผล ไม่รู้หลายปีมานี้ล่วงเกินผู้อื่นไปมากน้อยเพียงใด หากไม่เป็นเพราะพวกเขาจวนกัวกง สั่งสมคุณงามความดีมาเป็นร้อยปี คงถูกคนคิดชั่วที่คอยขัดแข้งขัดขาพวกเขาอยู่ในที่มืดเหล่านั้นทำลายย่อยยับไปตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนแล้ว ตระกูลเซินได้แต่งงานกับตระกูลไปหรือไม่เขาไม่สนใจ สิ่งที่เขาสนใจคือ ตอนนี้การแต่งงานของตระกูลเซินกับตระกูลหวงหลุดลอยไปแล้ว ใต้เท้าหวงเจ้ากรมกลาโหม เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ในราชสำนัก หากตระกูลเซินผูกมิตรกับตระกูลหวง ย่อมส่งผลดีต่อเขามากมายในภายภาคหน้า ผลคือบุตรสาวโง่เขลาสายตาคับแคบผู้นั้น กลับมีความคิดอยากถอนหมั้นกับตระกูลหวงเสียได้ ถึงขั้นปรี่ไปหาไทฮองไทเฮาเพื่อขอให้ทรงช่วยเหลือ ช่างเป็นเรื่องน่าขันในใต้หล้าอย่างแท้จริง เหตุใดเขาถึงเลี้ยงบุตรสาวที่ไร้ความคิดเช่นนี้ออกมาได้ บุตรสาวไร้หัวคิดก็ช่างเถิด แต่มารดาของเขาคนนี้กลับตามืดบอด พลอยเห็นดีเห็นงามไปกับนางอยู่เรื่อย ทำให้เขาที่ยุ่งกับงานราชการต้องมาคอยตามล้างตามเช็ดให้คนแก่กับเด็กในบ้าน ชีวิตที่มีเพียงความกลัดกลุ้มเช่นนี้ เขาทนมาเกินพอแล้วจริงๆ ฮูหยินผู้เฒ่าเซินนึกไม่ถึงว่าบุตรชายที่โดยปกติเคารพนางอย่างยิ่งมาตลอด จะกล้าตำหนิความผิดของนางต่อหน้าเสียได้ ดวงหน้าชราเหี่ยวย่น ดุจดั่งดอกเบญจมาศที่ถูกเหยียบจนยับด้วยความโมโห เจ้าลูกทรพีกระทั่งมารดาตัวเองก็เริ่มรำคาญแล้วหรือ นึกถึงตอนนั้นที่ข้าอุ้มท้อง10 เดือนคลอดเจ้าออกมาด้วยความยากลำบาก เดิมที่นึกว่าจะฝากผีฝากไข้เจ้าตอนแก่ เจ้ากลับปีกกาขาแข็ง เกิดเรื่องในบ้านก็เอาแต่กล่าวโทษมารดาของตัวเอง หากเจ้าชังน้ำหน้าข้ายายแก่คนนี้นัก ใส่ยาเบื่อหนูลงในกับข้าวข้าวางยาพิษให้ข้าตายไปเสียข้าจะได้มิต้องอยู่มีชีวิตบนโลกนี้ คอยขัดขวางหูขวางตานายท่านผู้ยิ่งใหญ่เช่นเจ้า ท่านแม่ นี่ท่านพูดอะไรกัน ข้ามิได้มีเจตนากล่าวโทษท่านแต่อย่างใด หากเมื่อครู่ข้าพูดประโยคไหนไม่ถูกต้อง ท่านจะด่าจะตีข้าก็ได้ แต่อย่ากล่าววาจาเชือดเฉือนใจเช่นนี้เป็นอันขาด ข้าผู้เป็นลูกรับไม่ไหว ฮึเจ้ามีอะไรรับไม่ไหวกัน เจ้ามีความสามารถเก่งกาจอยู่นี่ ในสายตาของเจ้าคงไม่มียายแก่หนังเหี่ยวคนนี้มานานแล้วกระมังเสิ่นเทียนเวยรู้สึกปวดเสียนเวียนเกล้า ใจยังอยากตอบโต้อีกสักสองสามประโยค แต่จนใจกับฮูหยินผู้เฒ่าที่เอาตัวเองเป็นใหญ่ผู้นี้เหลือเกิน ต่อมาเป็นเพราะเซินกูเฉินปรากฏตัวทันเวลา ปลอบประโลมฮูหยินผู้เฒ่าเซินที่กำลังอาละวาดจนสงบลงได้ ท่ามกลางเสียงขอโทษขอโพยไม่หยุดของเซินเทียนเวยฮูหยินผู้เฒ่าจึงสงบสติอารมณ์ได้ในที่สุด หมุนกายเดินจากไป พร้อมก่นด่าสาปแช่ง เฉินเอ๋อหากเจ้าเชื่อพ่อ หยุดคิดแต่งงานเชื่อมไมตรีกับตระกูลไปเสียเถิด ตระกูลไปนั่น ตั้งแต่เด็กยันแก่ต่างมีท่าทีกับพวกเราตระกูลเซินแบบเดียวกัน นั่นคือไม่ชอบขี้หน้า หากนับกันตามฐานะของพวกเราจวนกัวกงแล้ว อย่างไรก็เหนือกว่าพวกเขาขั้นหนึ่ง แต่บัดนี้กลับเป็นเพราะเด็กสาวคนหนึ่ง เราจึงถูกคนตระกูลไปขึ้นเหยียบศีรษะกำเริบเสิบสาร ดังนั้นการแต่งงานครั้งนี้ไม่แต่งก็จบ เซินกูเฉินรู้ว่าบิดาไม่ชอบใจ ยิ้มพลางเกลี้ยกล่อมว่า ท่านพ่ออยากแต่งไปลั่วเจิงเป็นภรรยา หากไม่ใช้อุบายสักหน่อย เกรงว่าคงสำเร็จได้ยาก เซินเทียนเวยกล่าวว่า หรือว่าเจ้ามีแผนการอยู่ในใจแล้ว เซินกูเฉินยิ้มอย่างลึกลับกล่าวว่า ท่านรอดูแล้วกัน เดือน3วันที่1ฮูหยินผู้เฒ่าไปที่ย้ายกลับมาอยู่ที่เมืองหลวง พาไปฮูหยินกับคุณชายน้อยไปสักการะพระพุทธองค์ที่วัด นึกไม่ถึงในวัดมีธูปเทียนเยอะเกินไป จึงเกิดไฟไหม้ที่ไม่ใหญ่แต่ก็ไม่เล็กขึ้น ขณะที่บรรดาผู้มาสักการะพากันหลบลี้หนีภัย คุณชายน้อยไปที่ถูกไปฮูหยินจับมือไว้แน่นตลอดเวลา กลับถูกคนเดินชนทำให้พลัดพรากจากมารดาของตนเอง ไปฮูหยินตกใจจนหน้าถอดสี ร้องไห้ตะโกนหาบุตรชายที่หายไป ท่ามกลางฝูงชน ผลคือฝูงชนค่อยๆบางตา ไฟค่อยๆมอดดับ แต่ฮูหยินผู้เฒ่าไปกับไปฮูหยิน พบว่าในพื้นที่นั้นไม่มีเงาร่างของคุณชายน้อยไปอีกแล้ว แม่สามีกับลูกสะใภ้หวาดกลัวจับใจ ต้องรู้ว่าคุณชายน้อยไปเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลไป นับตั้งแต่เกิดมาก็ถูกประคบประหงมดุจดังสมบัติล้ำค่ามาโดยตลอด ผลคือเวลาเพียงชั่วพริบตา คุณชายน้อยไปกลับหายตัวไป ทั้งที่อยู่ใต้จมูกของท่านย่ากับท่านแม่ของเขา นี่มิใช่ต้องการเอาชีวิตของฮูหยินผู้เฒ่าไปกับไปฮูหยินหรือไร ครั้นทั้งสองร้องไห้สะอึกสะอื้นกลับมาถึงจวนโห ก็สั่งให้คนไปตามไปเจิ้งเจียที่หารืองานราชการในวังหลวงกลับมาทันที ได้ยินว่าบุตรชายหายตัวไป ไปเจิ้งเจียตกใจจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไปเจียอี้เป็นดังสมบัติล้ำค่าของจวนโห หลายปีมานี้เขาออกรบไปทั่วทุกสารทิศ ต่อมายังถูกคนกักขัง ต้องอยู่ไกลบ้านไม่ได้กลับถึง2 ปีเต็ม แม้รู้ว่าตนยังมีบุตรชายอยู่อีกคน แต่หลายปีที่ผ่านมาช่วงเวลาที่เขาได้ใกล้ชิดกับบุตรชาย รวมกันแล้วกลับไม่ถึง2 เดือนด้วยซ้ำ ไม่ง่ายกว่าครอบครัวจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันตามที่หวัง ไม่ต้องไปประจำการที่ชายแดนอีก สุดท้ายเพิ่งมีชีวิตที่ดีได้ไม่กี่วัน ในบ้านก็เกิดเรื่องใหญ่เช่นนี้ขึ้นอีก ท่านย่า ตอนนั้นเหตุการณ์เป็นอย่างไรเจ้าคะ ในบรรดาคนตระกูลไป นับว่าไปลั่วเจิงใจเย็นที่สุด เพราะนางทราบว่าตอนนี้มิใช่เวลามาเศร้าโศกเสียใจ ตอนนี้สิ่งที่พวกนางต้องทำคือคิดวิธีตามหาคุณชายน้อยไปที่หายตัวไป มิใช่นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นพร่ำโทษตัวเองอยู่ตรงนี้ หูหยินผู้เฒ่าไปนิ่งงันไปครู่หนึ่ง ก่อนใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดน้ำตาที่หางตา กล่าวเสียงสั่นว่า ตอนนั้นข้ากับปี้หลันพาเจียอี้ไปจุดธูปไหว้ไฉเซินเย่ที่ตำหนักไฉเซินพลันได้ยินคนข้างนอกตะโกนว่าไฟไหม้ ข้ายังนึกว่าคนพวกนั้นแกล้งพูดทำให้คนตกอกตกใจ ผลคือไม่นานเท่าใดก็เห็นกระถางธูปเก่าแก่ในบริเวณวัดถูกเปลวไฟลุกโหมกลืนกิน เราสามคนหวาดกลัวกันมาก วิ่งออกมาข้างนอกตามผู้อื่นที่อยู่ในตำหนักไฉเซินระหว่างที่ผู้คนวิ่งหนีอลหม่าน อุ้ยเอ๋อก็ถูกคนเบียดจนพลัดหลงไป ตอนที่มีคนมาดับไฟในบริเวณวัดจนดับมอด ข้ากับปี้หลันและคนงานในจวนโหต่างช่วยกันตามหาในบริเวณนั้นอยู่นาน แต่หาเท่าไรก็ไม่พบตัวของอุ้ยเอ๋อ กล่าวถึงตรงนี้ หูหยินผู้เฒ่าไปนั่งน้ำตาพรั่งพรูดังสายฝนอีกครั้ง ร้องไห้หน้าเศร้า พลางตำหนิตัวเอง ต้องโทษที่ข้าไม่ดีเอง หากข้าพาสองแม่ลูกไปจากที่นั่นเร็วกว่านี้หน่อย อุ้ยเอ๋อก็คงไม่หายตัวไป หลายปีมานี้คุณชายน้อยไปเปรียบเสมือนความเบิกบานใจคอยอยู่ดูแลข้างกายฮูหยินผู้เฒ่าไปนำเสียงหัวเราะและความรื่นเริงมาสู่ตระกูลไปไม่น้อยนึกไม่ถึงจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเด็กน้อยคนหนึ่งที่น่ารักเพียงนั้นกลับหายตัวไปในพริบตาทั้งที่อยู่ใต้จมูกคนใกล้ชิดนึกถึงว่าเขาอายุน้อยเพียงนั้นเกิดตกอยู่ในมือของคนชั่วเข้าแล้วจะทำเช่นไรหูหยินผู้เฒ่าไปร้องไห้ไปโทษตัวเองไปอยู่ตรงนี้เฮอปีหลันที่เงียบงันมาตลอดก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดน้ำตาสะอึกสะอื้นเช่นเดียวกันสองคนตาแดงจนเหมือนกระต่ายไปเจิ้งเจียถึงแม้มีได้หลั่งน้ำตาเหมือนมารดากับภรรยาตัวเองแต่ยามนี้หัวใจทั้งดวงของเขาก็สับสนกระวนกระวายไปหมดจับต้นชนปลายไม่ถูกโดยสิ้นเชิงไปด้วยเจิงย่นหัวคิ้วเล็กน้อยกล่าวอย่างไม่เข้าใจว่า วัดชิงซินในเมืองหลวงเรามีประวัติศาสตร์ยาวนานมามากกว่า100 ปี พระในวัดแม้มิกล้าใช้คำว่าคุณธรรมสูงส่งมาเรียกได้แต่ความรู้พื้นฐานก็ควรเข้าใจเหตุใดวัดชิงซินที่ให้ความสำคัญกับชื่อเสียงมาโดยตลอดจึงเกิดไฟไหม้ได้เล่าไปเจิ้งเจียรีบกล่าวว่า ความหมายของเจ้าคือมีคนตั้งใจวางเพลิงหรือไปลั่วเจิงส่ายศีรษะกล่าวว่ามีคนตั้งใจวางเพลิงหรือไม่ข้าไม่รู้ข้ารู้เพียงแต่ว่าไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างแปลกประหลาดเกินไปถึงอย่างไรที่นั่นก็เป็นวัดไม่ว่าธูปเทียนจะเยอะหรือไม่เพื่อคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วพวกเขาก็น่าจะมีความรู้ด้านการป้องกันไฟไหม้ขั้นพื้นฐานไม่อย่างนั้นแล้ววันหน้าจะยังมีคนไปไหว้พระที่วัดชิงซินอีกได้อย่างไรหากวัดแห่งหนึ่งไม่มีผู้ไปสักการะนานวันเข้าวัดแห่งนี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องคงอยู่อีกต่อไปคำพูดของไปลั่วเจิงพลันชักนำให้คนตระกูลไปทุกคนเกิดความตื่นตัวหูหยินผู้เฒ่าไปกล่าวเสียงสั่นเล็กน้อยว่า เจิงเอ๋อเจ้าคงไม่ได้คิดจะบอกว่าอี้เอ๋อถูกคนจงใจลักพาตัวไปกระมังหากสงบสติอารมณ์คิดดูให้ดีชื่อเสียงบารมีและฐานะของตระกูลไปในระยะนี้ค่อยๆสูงขึ้นตามลำดับสิ่งที่มีไม่เคยขาดแคลนบนโลกใบนี้ก็คือผู้คนที่มีจิตใจอิจฉาริษยาคนต่ำช้าสามานที่ชังน้ำหน้าพวกเขาตระกูลไปเหล่านั้นมิอาจลงมือทำอะไรตระกูลไปได้อย่างเปิดเผยแต่มิได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่ทำชั่วอยู่ในที่ลับคนที่มีสมองอยู่บ้างต่างวิเคราะห์ได้ผู้เป็นที่รักที่สุดในตระกูลไป นอกจากไปลั่วเจิงคุณหนูรองแล้ว ก็คือไปเจียอี้คุณชายน้อย ไปลั่วเจิงแข็งแกร่งอาจหาญอย่าว่าแต่โจรธรรมดาทั่วไปเลย ต่อให้เป็นเฉินฟางแม่ทัพใหญ่ของราชสำนัก ก็มิใช่คู่ต่อสู้ของคุณหนูรองไป นอกจากคนเหล่านั้นจะสมองพิการถึงกล้าคิดลงมือกับไปลั่วเจิง เช่นนี้แล้วไปเจียอี้ที่อ่อนแอไร้ทางสู้ ย่อมกลายเป็นเป้าหมายลอบทำร้ายของคนชั่วช้าเหล่านั้น เกิดคุณชายน้อยไปเป็นอะไรไปสำหรับตระกูลไปเท่ากับประสบกับการโจมตีใหญ่หลวง คิดถึงตรงนี้สีหน้าของทุกคนต่างเปลี่ยนแปลงไป โหหยินผู้เฒ่าไปยกมือขึ้นกุมอก กล่าวด้วยใบหน้าซีดเผือด ข้าจะเข้าวังไปทูลขอร้องไทฮองไทเฮาเดี๋ยวนี้ ให้ทรงช่วยส่งคนไปตามหาร่องรอยของอี้เอ๋อให้ทั่ว ท่านย่า ขณะที่เรายังสืบหาสาเหตุของเรื่องราวมีได้แม้แต่น้อย ท่านอย่าเพิ่งเผยเรื่องนี้ออกไป จะเป็นการดีกว่า เพราะสาเหตุที่เจียอี้หายตัวไป ในตอนนี้ยังคลุมเครืออยู่ หากบุ่มบ่ามไปพบไทฮองไทเฮาไม่แน่ว่าอาจชักนำความสนใจของผู้คิดร้ายคนอื่นๆ เกิดพวกเราทำผิดพลาดไป ตรงกันข้ามอาจทำให้เจียอี้เป็นอันตรายยิ่งกว่าเดิม เช่นนั้นตอนนี้เราควรทำอย่างไร ไปฮูหยินที่สติหลุดลอยไปแล้ว มองไปลั่วเจิงด้วยท่าทางอึกอึกอักอัก ราวกับว่าเจ้าบ้านผู้มีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดที่แท้จริงในบ้านหลังนี้มิใช่ฮูหยินผู้เฒ่าไป และมิใช่ท่านหอ แต่เป็นไปลั่วเจิงที่อายุยังไม่ถึง20 ปีผู้นี้ ท่ามกลางการเฝ้ารอด้วยความร้อนใจของทุกคน ไปลั่วเจิงลุกขึ้นแล้วกล่าวว่า ท่านย่า ท่านพ่อ ท่านนะ พวกท่านสงบจิตสงบใจกันก่อนเถิด เรื่องนี้ให้ข้าจัดการเอง ไปลั่วเจิงมิได้คาดหวัง ให้คนในบ้านช่วยเหลืออะไรนาง ถึงอย่างไร หูหยินผู้เฒ่าไปกับไปหูหยิน ต่างก็เป็นสตรี โดยปกติไม่ออกจากบ้านไปไหน เป็นสตรีอยู่เย่าเฝ้าเรือนขนานแท้ ส่วนบิดาของนาง แม้เป็นเซียวหยวนโห ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศ แต่หลายปีมานี้เขาออกไปรบต่างถิ่น เข้าใจสถานการณ์ในเมืองหลวงน้อยนัก ต่อให้ในมือมีอำนาจทหาร แต่อำนาจทหารนั้นใช่ว่าจะนำมาใช้ได้ตามอำเภอใจ ส่วนสาเหตุที่นางมีความมั่นใจ แบกรับหน้าที่ตามหาน้องชายไว้กับตัว เป็นเพราะช่วงก่อนหน้านี้ ตอนที่นางเพิ่งพาจูเหลียนกลับมาเมืองหลวง นางได้ผูกมิตรกับพวกอันธพาลในเมือง ที่ทำอาชีพขายข่าวสารโดยเฉพาะ เพื่อสืบหาข่าวคราว พวกอันธพาลที่เตร็ดเตร่อยู่ท่ามกลางกลุ่มคนชั้นต่ำ ดูไปแล้วไม่ทำการทำงาน วันๆหมกมุ่นอยู่กับเหล่าคณิกาหรือบ่อนพนัน แต่ข่าวสารที่อยู่ในมือพวกเขานั้นมิอาจดูแคลนได้ ไปลั่วเจิงจ่ายเงิน5 ตำลึง ได้รู้จากปากของอันธพาลผู้หนึ่งที่ชื่อหลี่ซื่อเป่าว่าก่อนหน้านี้วัดชิงซินเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ ขณะที่บรรดาผู้มาสักการะหนีหัวซุกหัวซุนมีอยู่หลายครอบครัวที่ไม่ทันระวังทำเด็กหายไป ขณะที่ตื่นตระหนกลนลาน หลี่ซื่อเปายังกล่าวอีกว่าระยะนี้ในเมืองหลวงไม่ปลอดภัยอย่างยิ่ง มีชาวบ้านไปร้องเรียนทางการกันอย่างต่อเนื่อง ว่าเด็กในบ้านของตนหายไปอย่างน่าประหลาด ข่าวที่ทางจวนว่าการได้มาคือ ช่วงนี้ในเมืองหลวงปรากฏโจรค้ามนุษย์ขโมยเด็กกลุ่มหนึ่ง เนื่องด้วยร่องรอยของคนเหล่านี้ลึกลับ วิธีการขโมยเด็กล้ำเลิศ ส่งผลให้ทางการจนปัญญาที่จะจัดการกับโจรค้ามนุษย์เหล่านี้ทว่าหลี่ซื่อเปากลับเปิดเผยข่าวที่สำคัญยิ่งข่าวหนึ่งแก่ไปลั่วเจิง เขาบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้มีเพื่อนร่วมอาชีพที่อาศัยการขายข่าวแลกเงินเช่นเดียวกันกับเขา พบโดยบังเอิญว่าฐานที่มั่นของโจรค้ามนุษย์กลุ่มนั้นดูเหมือนตั้งอยู่ทางชานเมืองตะวันตกของเมืองหลวง เนื่องด้วยคนเหล่านั้นซ่อนฐานที่มั่นไว้มิดชิดยิ่ง ต่อให้เป็นบุคคลร้ายกาจที่สุดในกลุ่มของพวกเขา ก็ยังมิอาจสืบข่าวเกี่ยวกับโจรค้ามนุษย์เหล่านั้นได้แม้แต่น้อย แม้ตอนนี้ไปลั่วเจิงยังมิอาจแน่ใจได้ว่าคำพูดจากปากของหลี่ซื่อเปานั้นจริงเท็จเช่นไร แต่ขอเพียงมีความหวังเล็กน้อย นางก็จะช่วยน้องชายกลับมาจากเงื้อมือของคนชั่วพวกนั้นให้จงได้ เพื่อป้องกันการแหวกหญ้าให้งูตื่น ไปลั่วเจิงมิได้บอกเรื่องนี้กับคนในบ้านแต่อย่างใด แม้แต่หมิงเย่กับจูเหลียนสองสาวใช้ นางก็มิได้บอก บ่ายวันนั้นไปลั่วเจิงผลัดเปลี่ยนเป็นชุดรัดกุมที่สะดวกแก่การเดินทาง ขี่ม้าสีขาวตัวหนึ่งห่อตะบึงไปทางชานเมืองตะวันตกของเมืองหลวง ผลคือม้าเพิ่งก้าวออกจากประตูใหญ่ทิศตะวันตก ก็มีคนเรียกชื่อนางจากด้านหลัง หันหน้ากลับไปมอง เห็นคุณชายอายุราว20ต้นๆ สวมชุดคลุมยาวสีนิลตลอดร่าง ดวงหน้าหล่อเหลาสง่างาม ควบม้าสีดำปลอด ห่อตะบึงมาตรงหน้านาง ดวงตาของอีกฝ่ายทอประกายตกใจเล็กน้อย กล่าวอย่างไม่เข้าใจว่า เหตุใดอันอีจิ้นจูจึงมาอยู่ที่นี่ได้ เมื่อไปลั่วเจิงเห็นหน้าของผู้มาเยือนชัดเจน สีหน้าพลันขรึมลง ข้าอยู่ที่ไหนจำเป็นต้องชี้แจงคุณชายรองเซินตั้งแต่เมื่อใดกัน บุรุษที่รั้งนางไว้คือเซินกูเฉิน ไม่หมดเวรหมดกรรมกันเสียที บิดาเขาพึ่งหน้าด้าน มาสู่ขอนางที่ตระกูลไปยังไม่พ้น3 วัน นางก็ต้องมาพบเจอกับศัตรูคู่อาฆาตผู้นี้อีกแล้วเซินกูเฉินมิได้โกรธ เพราะคำพูดเปิดฉากของนางยังคงรักษารอยยิ้มอันพอเหมาะเอาไว้ กล่าวเสียงนุ่มนวลว่า ข้าเพียงแต่รู้สึกไม่คาดฝันที่ได้พบสหายเก่าที่นี่ หากเผลอล่วงเกินจิ้นจู่ที่ใด ขอจิ้นจู่โปรดอภัย ไปลั่วเจิงยิ้มหยอตอบเขาว่า คำขออภัยไม่จำเป็น ขอเพียงเจ้าไม่ตามข้ามา เหมือนวิญญาณอาฆาตดวงหนึ่งก็พอ ข้ายังมีธุระ ขอลาตรงนี้ นางกล่าวจบก็บังคับม้าหันหลังเตรียมจากไป เซินกูเฉินพันเรียกไว้ ได้ยินว่าคุณชายน้อยไปของจวนโห หายตัวไปตอนไปไหว้พระที่วัดชิงซินกับฮูหยินผู้เฒ่าไปและไปฮูหยินเมื่อวันก่อน ไปลั่วเจิงหันหน้าไปมองเขาอย่างเหี้ยมเกรียม ถามว่า เจ้ารู้ได้อย่างไร
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ